ไอ้ กดแชร์หน่อยไป มาชมครับผมเหลี่ยมนี้เจ้าเอนะครับป๊อกเดียวครับผมกับเจ้าอ้นป๊อกเดียวใช้กระดานครับผม คู่นี้ เมื่อกี้นี้ก็ต้องขอโทษขออภัยครับผมสำหรับท่านที่ รับอยากรับชมนะครับผมสำหรับนกกล้องนะครับส่วน ก็ทางด้านบ้านบักขามนะครับผมจากขอนแก่นนะครับผมก็ถือว่าคว้าเงินรางวัลนะครับผม สองแสนสี่หมื่น บาทครับผมสำหรับเจ้าดีกับของทางด้านกับพี่โอ๊ตเลวัตครับผมคว้าเงินรางวัลครับผม ครับผมตอนนี้เข้าสู่เหลี่ยม เหลี่ยมของ เจ้าเอป๊อกเดียว นะครับผม เจ้าเอป๊อกเดียวกับเจ้าอ้นป๊อกเดียวกันครับผมเอาละครับ คู่นี้เจ้าเอป๊อกเดียวครับนี่ดูไม้กระดานป๊อกเดียวครับผม ตอนนี้มาชมเหลี่ยมป๊อกเดียวครับผมตอนนี้ แชร์ไปครับผมแชร์ไปครับผมตอนนี้พี่พี่อย่าบังนะครับพี่ บังผมครับผมไลฟ์สด
ถอยหน่อยค่ะจะถ่ายไลฟ์สดค่ะ
คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่สองหมื่นนะครับ สามต่อศูนย์ครับผมตอนนี้เจ้าเอป๊อกเดียวครับผมเจ้าอ้นไม้กระดานป๊อกเดียวครับผมเจ้าอ้นโตมาเจ้าเอตี เจ้าอ้นโตมาเจ้าเอแปะเอ้ยว่าไงเจ้าอ้นยังอยู่เจ้าเอยังอยู่เอ้ยโอ้โหไม่ข้ามนะครับตอนนี้ ตอนนี้ เจ้าอ้น เจ้าอ้น ตามศูนย์ต่อสามครับผมตอนนี้ กระดานครั้งเดียวครับผมตอนนี้เจ้าเอไปไหนครับลูกนี้โต้ไปกระดานโอ้โหโด่งมาเจ้าเอป๊อกเดียวกระดานว่าไงโอ้โหกระดานตีโด่งครับผมลูกนี้เจ้าอ้นเจ้าเอว่าไงแปะโอ้โห ออกแล้วครับตอนตอนนี้ ใช้กล้องอะไรถ่ายซัมซุงครับผม เอาละครับตอนนี้แต้มเจ้าอ้นนี่ ตามสามต่อหนึ่งนะครับผมแต่กระดานนี่ราคาไปถึง สามสองต่อครับผม รับชมไปพร้อมกันครับแต้มปอกเดียวเอาว่าไงโอ้โหเจ้าอ้นจากโคราชครับผมเจ้าเอจากร้อยเอ็ดครับผม คู่เลวัตกับบ้านมะขามพี่โอ๊ตเลวัตกับทางด้านเจ้าดีดีนะครับผมชนะนะครับผมชนะขอนแก่นเอขอนแก่นเนี่ยชนะบุรีรัมย์ครับผม คว้าเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น บาทครับผมก็ถือว่าทางด้านของบ้านมะขามเนี่ยก็คือขอสงวนลิขสิทธิ์ไม่ให้ถ่ายทอดสดครับผมโอ้โห ครับผมขอบคุณครับ ต้องขอโทษครับผมอ่า เออ นะครับต้องขอโทษขออภัยครับผมเมื่อกี้นี้ครับผมทางด้านของทางด้านบ้านบาขามเนี่ยก็ขอ ลิขสิทธิ์ในเรื่องไม่ให้ถ่ายทอดสดนะครับผมแต่ว่าคือผมมีวิดีโอนะครับผมพรุ่งนี้ผมจะจะถ่ายทอดให้รับชมนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องขอโทษขออภัยที่ ที่อยากชมครับผมมีวิดีโอให้รับชมครับผมก็ทางด้านบ้านมะขามก็คว้าเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น บาทครับผมโดยสกอร์ สิบสามต่อแปด ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างขาดลอยครับผมในช่วงท้ายเกม สี่ต่อหนึ่งครับผมกระดานป๊อกเดียวกับเจ้าอ้นป๊อกเดียวเจ้าเอเอาว่าไงลูกนี้กระดานป๊อกเดียวเจ้าเอโอ้โห กระดานนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ครับผมส่วนเจ้าเอนี่ก็ป๊อกเดียวทุกอย่างครับผม ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่แปลกครับผมมีแน่นอนครับผมมีคลิปแน่นอนครับผมพอดีผมอัดคลิปไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าผมลงให้แน่นอนครับผมทางด้านบ้านมะขามนะครับผมเอาเจ้าเอป๊อกเดียวเจ้าอ้นนะครับผมป๊อกเดียวเจ้าเอตู้ไปว่าไงป๊อกเดียวมาเจ้าเอตีว่าไงลูกนี้กระดานป๊อกเดียวโอ้โหโอ้โห เอาละครับตอนนี้ ใครนำครับผมตอนนี้ ตอนนี้ร้อยเอ็ด นำสี่ นำสี่ต่อสองครับแต่ราคานี่คืออยู่ที่ทางด้านของเจ้าไม้กระดานครับผมเสมอเสิร์ฟทางด้านของเจ้าเอ ป๊อกเดียวป๊อกเดียวว่าไงลูกนี้ป๊อกเดียวว่าไงลูกนี้เจ้าเอป๊อกเดียวเจ้าอ้นตีมาเจ้าเอว่าไงเจ้าอ้นตีมาเจ้าเอตีขึ้นเจ้าอ้นตีโอ้โห เอาแล้วครับโอ้โห เอฟซีเบิร์ดว่ากันไปครับผมตอนนี้ ตอนนี้เจ้าเอเนี่ย ก็ถือว่า เหือดขึ้นคอแล้วครับตอนนี้ต้นเกมครับผมโอ้โหราคาไปไกลแล้วครับตอนนี้ กระดานไม่รู้ว่ามีอะไรดีหรือเปล่าครับผมไม่รู้ว่าตอนแรกปล่อยแต้มมาสามแต้มครับผม เหลือกี่คู่เหลืออีกสามคู่เอกครับผม เหลือซุปเปอร์แม็กครับผมเหลือซุปเปอร์แม็กแล้วก็ ซุปเปอร์แม็กนี่เสิร์ฟเหลี่ยมฟรีข้ามฟรีครับผมได้รับชมแน่นอนครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม แต่ขอความกรุณาครับผมเหลี่ยมนี้แชร์ให้ผมหน่อยครับผมแชร์เข้าไปครับผมแชร์ลงกลุ่มนะครับกีฬานะครับผมเรามาดูเอร้อยเอ็ดครับผมป๊อกเดียวกับทางด้านของเจ้าอ้นป๊อกเดียวเหมือนกันครับผม เจ้าเอป๊อกเดียวเจ้าอ้นป๊อกเดียวเหมือนกันเจ้าเอป๊อกเดียวเจ้าอ้นกระดานโตมาหลังเจ้าเอตีหัวเจ้าอ้นยอดโอ้โห เสียอันเตะยังยังครับผมคู่ต่อไปใครครับแอดคู่ต่อไปยังไม่แน่นอนครับผมสำหรับไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็น ซุปเปอร์แม็กหรือเปล่าครับผมคู่ต่อไป กระดานใหญ่กว่าเท้าถูกต้องครับผมว่ากันไปครับผม อยู่ที่ไหนเสียงภาพชัดเจนหรือเปล่าครับผมรายงานมานะครับเจ้าเอตีหัวไม้กระดานโอ้โหเล่นนี้โอ้ว่าว่าไงลูกนี้โอ้โห โอ้ย เอาละครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมตอนนี้ กระดานนี่ถือว่าค่อนข้างดีครับผมนี่ครับผมมองดูครับตามสายตานี่ไม้กระดานนี่ โอ้โหแน่นอนโจยโสยังครับผม รอชมครับผมใครที่เป็นแฟนๆของยะโสกับโคราชนะครับได้ชมแน่นอนครับผมเจ้าเอโอ้โห เจ้าอ้นไม้กระดานนี่ครับจากที่ไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นแล้วครับนี่ครับไม้กระดานปกเดียวครับผม
คุณจะบ่นอะไรครับ
นี่ครับป๋าโดมจริงๆขอความกรุณาครับผม ลพบุรีครับผมขอบคุณครับผมชัดเจนครับผมอนุญาตแชร์นะครับครับผมแชร์ไปเลยครับผมบึงกาฬชัดเจนครับผมแชร์ไปครับผมเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวครับผม เมื่อกี้นี้ทางด้านขอนแก่นนะครับก็คว้าเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมเหนือบุรีรัมย์ครับผม ขอน อ้าวป๊อกเดียวว่าไงลูกนี้เจ้าอ้นตีมาเจ้าเอสับไปเจ้าอ้นตีมาโอ้โหโด่งแล้วครับเจ้าเอสับไปยังอยู่กระดานว่าไงเฮ้ยอ้าวยอดโอ้โหดีเหลือเกินกระดานว่าไงเจ้าเอตีไปเจ้าอ้นโอ้โหโตมาเจ้าอ้นตีเอาอีกแล้วครับว่าไงลูกนี้ออกหรือไม่ออกออกครับลูกนี้โอ้โห เจ้าเอนี่ก็จอมอึดแล้วครับผมผมบอกไว้เลยครับผมเจ้าเอนี่นักสู้พันอึดนะครับผมจากร้อยเอ็ดครับผม แชร์ให้แล้วครับครับผมขอบพระคุณครับผมสำหรับท่านที่แชร์ครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟกระดานเจ้าเอหยอดกระดานหยอดคืนเจ้าเอหยอดไปหลังเจ้ากระดานโอ้โหตีมาหลังหยอดโอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ เอทางด้านไม้กระดานนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรดีหรือเปล่าครับผมปล่อยปล่อยแต้มไปสามแต้มครับผม หกต่อสี่ครับผมกระดานเสิร์ฟโอ้โห แม่ โอ้โหกระดานนี่ถือว่าเจ้าอ้นจากโคราชนะครับผม นะครับจากที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วครับผมเหลี่ยมแปลกๆครับผม คู่ต่อไปนี่ก็ถือว่าทีเด็ดครับผมอีกสามคู่เอกอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม สี่ต่อหกครับผมเจ้าเอนักสู้จากร้อยเอ็ดกระดานตีมาเจ้าโอ้โห แม่ลูกนี้นะครับผมเจ้าเอเนี่ยวิ่งถลำไปหน้าครับผมแต่ทางนั้นเจ้าอ้นเนี่ยตีมาหลังครับผมกระดานฟรีกับกระด้งไหมครับ ถ้าจะรับเหลี่ยมนะครับผมยังไงเดี๋ยวผม ถ้าเจ้าโดดนะครับผมอยากตีจริงๆนะครับผม ต้องเหลี่ยมที่มันได้กันนะครับผมยังไงทักมาให้มันได้ตีกันนะครับให้ได้เล่นกันสนามผมสนามกลางบุรีรัมย์นะครับผมยินดีครับผมประสานนะครับสำหรับเจ้าโดดนะครับกระด้งนะครับจากด่านขุนทดครับผม แต่กระดานตีมาหยอดหรือเปล่าเจ้าเออ้าวโดนลูกนี้โดนโยกเจ้าอ้นโยกเจ้าเอโยกเจ้าอ้นว่าไงหยอดโยกเจ้าเอโยกอีกกระดานว่าไงลูกนี้เจ้าเอซับเจ้ากระดานหยอด เจ้าเอหยอดขึ้นกระด้งโอ้โหเอาละไม่รู้กระด้งกระดานแล้วตอนนี้เอาไปแล้วทีนี้เจ้าเอว่าไงเฮ้ยเอาละกระด้งเอาละเออเอาละครับเจ้าเอถึงกับร้องออกปากครับ กระด้งหรือกระดาน ไม่รู้แล้วครับกระด้งหรือกระดานนะครับ โอ้ เอาละครับเจ้าเอเป่าปากแล้วครับตอนนี้ กระดานก็มา <laughs> โอ้ไม่รู้กับกระดานกระด้งแล้วตอนนี้มา เจ้าแบมกระดาน <laughs> ฮะ คนดูเยอะครับผมสำหรับเจ้าหนึ่งบางชันครับผมวันนี้กลับบ้านเกิดครับผม <laughs> เจ้าเอร้อยเอ็ดเสือไปกระดานบอกมาโอ้เจ้าเอสงสัยขาอ่อนครับมองดูแล้วทำการบ้านมาหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ <laughs> โอ้เหลี่ยมแปลกๆเสาร์อาทิตย์เมื่อใดผิดกับลูกกับเมียมื้อนี้ก็ไล่เสียมานอนว่ากันไปครับผม
แอดมินแอดมินกระดานเรือไม่ใช่กระเด้า
กระดานเอากระดานกระดาน กระดานตีมาเจ้าเอว่าไงเสียบไปแดกไม่แดกเอ้ยว่าไงเฮ้ยเสียบอีกแล้วโอ้โหลูกนี้เสียบไม่ข้ามครับ โอ้โห ลูกนี้เจ้าเอเสียบไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้กระดานนี่ถือว่าถือว่าโยกได้ครับผมกระดานกระดานนี่ถือว่าถือว่าโยกโยกเจ้าเอนี่ถือว่าเจ้าเอนี่ถือว่าหลงนะครับมองดูแล้วครับผม ลูกเสิร์ฟเนี่ยก็ถือว่าทางด้านกระดานเนี่ยก็ ถือว่าเสิร์ฟตัดมาถือว่าได้ดีครับผมส่วนทางด้านเจ้าเอเนี่ยก็เสิร์ฟไป นะครับตามอย่างที่เห็นแล้วครับกระดานเสิร์ฟมาแล้วครับข้ามหัวเจ้าเอตีหัว กระดานป๊อกเดียวว่าไงเอาโอ้โยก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 โอ้ว่าไงลูกนี้เจ้าเอปักเข้าไปนี่นี่มันต้องแบบนี้เอาแล้วครับเออเอาแล้วครับเรียกบ้านใต้แล้วครับแบบนี้ <laughs> โอ้ กระดานนี่เก่งแท้ กระดานนี่เก่งแท้เอาเจ้าแบมอะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาดคุ้มกำเนิดยังเกิดขึ้นได้ว่ากันไปครับผม เจ้าเอเสือไปกระดานตีมาเจ้าเอเฮ้ยซับ กระดานโตมาเจ้าเอซับไปอีกแล้วครับกระดานพอกมาว่าไงเจ้าเอเฮ้ยปักเข้าไปกระดานเฮ้ยเอปักเข้าไปกระดานเฮ้ยเอเฮ้ยปักเข้าไปเอาแล้วครับกระดานเฮ้ยเอเฮ้ยปักเข้าไปโอ้ ย โอ้โหเอาแล้วครับ นักสู้พันกันเหนียวครับเจ้าเอครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้กระดานสู้เทียบโยได้ไหมครับว่ากันไปครับผมบ้านเมียน้อยชัดเจนครับผม แม่บุรีรัมย์ก็พลาดท่า แพ้ให้กับขอนแก่นครับผมนะครับขอนแก่นก็คว้าเงินรางวัล สองแสนสี่หมื่น บาทครับผม นอนดูอยู่กับเมียน้อยว่ากันไปครับผมสำหรับพี่เปียกครับผม แม่เสียดายครับผมวันนี้ พี่เปียกไม่ได้มาครับผมบอกบอกว่าอยู่พุทธบูชาดีกว่าครับผม เจ้าเอป๊อกเดียวนะครับผม จากร้อยเอ็ดครับผมกระดานป๊อกเดียวจากโคราช อย่าลืมนะครับผมสามคู่เอกนี่ มีให้ชมครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม ถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับผมแต่คู่เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดครับต้องขอโทษครับผม เอฟ ซี แอดมินว่ากันไปครับผมเมื่อคืน <laughs> เอาครับผมคอมเมนต์มาครับผมอ่านแน่นอนเจ้าเอปักเข้าไปกระดานตัวมาเจ้าเอเฮ้ยปักเข้าไปเจ้าเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเจ้าเอเฮ้ยปักเข้าไปเจ้าวันเฮ้ยเฮ้ยปักเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปักเข้าไปเอาละครับเฮ้ย ปักเข้าไปเอาอีกแล้วครับเฮ้ยปักเข้าไป เฮ้ยโอ้โห เรียบันตายครับ โอ้มันจริงๆครับผมกูนี่บ้านมะขามเตะยังบ้านมะขามเตะไปแล้วครับผม บ้านมะขามก็ชนะบุรีรัมย์ครับผมคว้าเงินรางวัลสองแสนสี่หมื่นบาทครับผมแหม ตอนนี้มาดูร้อยเอ็ดกับโคราชครับผมเนี่ย ร้อยเอ็ดนี่ป๊อกเดียวครับผมเจ้าเอนะครับผมส่วนทางด้านเจ้าอ้นนะครับผมกระดานป๊อกเดียวครับผม เอาละครับกระดานจะไปนะครับผมเสิร์ฟมาเจ้าเอตีเอาว่าไงกระดานตัวมาเจ้าเอตีไปคืนเจ้ากระดานตีมาเจ้าเอไปแล้วครับว่าไงกระดานเฮ้ยหยอดว่าไงเฮ้ยตีเข้าไปเจ้าเฮ้ยว่าไงเฮ้ยเฮ้ยตีเข้าไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยปักเข้าไปแล้วเอาแล้วครับอะไรกันไอ้เฮ้ยแล้ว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 เฮ้ยเอา เอาเลยเจ้เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาละไอ้ ไอ้เอเฮ้ยปักเข้าไปไอ้อ้นไอ้เอไอ้อ้น ไอ้เอ ไอ้อ้นเฮ้ยไอ้เอ ไอ้อ้น โอ้ยโอ้ยมันเหลือเกินครับเอาแล้วครับเจ้าเอ้ย โอ้โห โอ้ย แต่เรียบร้อยตายครับ โอ้ย ของแท้ครับ โอ้ย ไม่รู้จะพาใครครับไอเอกไออ้นครับ มันชื่อคล้ายกันครับ โอ้ย พากไม่ทันแล้วครับพี่น้องครับ แม่ไอเอกไออ้นครับโอ้โหตะวันฉายครับเว้ย โอ้ย
มันมันเลยคุณเนี่ย
แบบนี้ใจขาดพอดีครับผมแชร์ไปครับผมแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
มันต้องมาดูขอบสนาม
แม่มันต้องมาดูขอบสนามครับผมโอเคครับผมภาค
ต้องดูขอบสนาม
ครับผมว่ากันไปครับผม นึกว่าภาคเรือจัดไปครับผมครูบาลมะขามไม่ได้ไรกูโทษทีครับไม่ได้ไรครับผม เอาแล้วครับห้าต่อเจ็ดเอพันข้าวเหนียวครับผมปากไงลูกนี้เสือไปคนตีมาโอ้ยออกแล้วครับผมตรงนี้เอาแล้วครับ โอ้โห เอกับอ้นครับผมเอาแล้วครับ แม่แบบนี้ต้องมาชมครับผมเหลี่ยมนี้ครับผม ขอขอขอความกรุณาครับผมลูกห่างๆนะครับ ตะวันฉายลบกล้องนะครับผม ตาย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 ไปตายแล้วครับงานนี้เจ้าอ้นตีมาเอ้เอ้ยปักเข้าไปอ้นตีมาเอ้ยเอ้ปักเข้าไปอ้นอีกแล้วครับ เอ้ปักเข้าไปอ้นก็ตีมาเฮ้ยเอ้โอ้ย เอ้ตายพอดีครับแบบนี้ เอหมดแรงครับผมแบบนี้เรียกมันตายครับ โอ้ เอาละครับคู่นี้นี่ผมว่าแข่งเรือแล้วครับคู่นี้เนี่ย จัดไปครับผม กระดานครับผมลูกนี้จะไปไหนครับ อ้นตีมาเอโตไปอ้นตีมาเอเฮ้ยปักเข้าไปอ้นตีมาเอไปอ้นมาเอปักเข้าไปอ้นมาเอเอาโอ้ย มันจริงๆครับผมโอ้ยแต้มเท่าไรครับผมบอกไอ้หนึ่งลบหน่อย
โทรศัพท์ที่คุย ของเออยู่ไหน
เอ้า อยู่กะไอ้คำ
เอาถามให้หน่อย
เอ้าโทรศัพท์ไอ้เชิดหายละ
ไม่เชิดเหรอ
ไอ้เชิด ตอนนี้โทรศัพท์ถามกันวุ่นวายนะครับผมตอนนี้ แต้มเท่าไรครับผมตอนนี้สูสีคุกกี้จะโอนมาเจ้าเอออกครับผมโอ้ยแชร์แล้วครับพี่เบิร์ดขอบคุณครับผมอ่านไม่ทันครับผมคอมเมนต์ขอโทษหลายๆครับผมตอนนี้มันมันเหลือเกินครับผม แม่มันเหลือเกินครับผมสุภเชษยังไม่เตะครับผม
โอ้ยคน คนดูตั้งร้อยกว่าคน
เจ้าเอไปแล้วครับป๊อกเดียวเจ้าอ้นมาเฮ้ยเจ้าเอเฮ้ยเอไปอ้นมาเจ้าเอเฮ้ยไปอีกแล้วครับผมเจ้าอ้นมาอีกแล้วครับเจ้าเอไปอีกแล้วครับเจ้าอ้นมาอีกแล้วครับเจ้าเอไปอีกแล้วโอ้ยโอ้ฮะ
น้องมันถือโทรศัพท์ไปใส่วะ
ใคร
ที่มันรับโทรศัพท์ไหม
แจ็คมันไปไหนเนี่ย กูให้มันถือโทรศัพท์เมื่อกี้เนี่ยมันรับโทรศัพท์มัน
นั่งอยู่ทั้งหมดวะ
มันไปรับไอ้โทรไอ้ไอ้สมรสหรือเปล่า มันไปรับไอ้สมรสหรือเปล่า เอตีไปอ้นมาเอไป เจ้าอ้นยอด โอ้โห ไอ้แจ็คมึงโทรหาไอ้คำดิ เอามันเอาโทรศัพท์ไปเข้าไปนี่น่ะ มันเอาโทรศัพท์เข้าไปน่ะกูให้มันคุยโทรศัพท์บอกทางไอ้สมรสนี่น่ะ เฮ้ย วุ่นวายแต่ก็โทรศัพท์ไปบุญนี่ก็ได้ มีโอกาสเป็นลมแน่นอนครับพี่เอว่ากันไปครับผมเจ้าอ้นมาเจ้าเอไปปักเข้าไปเจ้าอ้นมาอีกแล้วครับเจ้าเอไปอีกแล้วเจ้าอ้นมาอีกแล้วเจ้าเอ ไปอีกแล้วเจ้าอ้นมาอีกแล้วเจ้าเอไปอีกแล้วเจ้าอ้นมาเจ้าเอไปเจ้าอ้นมาเจ้าเอเฮ้ยปักเข้าไป นี่แน่ เรียบานไตแบบนี้ <laughs> โอ้ ว่ากันไปครับผมชิงเท่าไรครับผมชิงสองหมื่นบาทครับผม ไม่ใช่มันไปรับไปสมรสหรือเปล่า มันไปรับ ไอ้พี่น้อยไอ้ข้ามไปไหน มันไปไหนล่ะ อ้นมาเอไปอ้นมาเอไปอีกแล้วครับท่านอ้นมาอีกแล้วเอไปว่าไงอ้นมาเอเอ้ยเอ้ยไปอีกแล้วอ้นหยอดเอา เอหยอดคืนอ้นหยอดเอ้ยออกครับโอ้โห เอาละครับไอเอคอยตายแทนแน่นอนมือนี่เอาละแต้มเท่าไร ตอนนี้แต้มก็ทางด้านของเอร้อยเอ็ดนี่ตามครับผม <laughs> แต้มเท่าไรแข่งแต้มเท่าไร
ไอ้ไม้มันเต็มกระดานเต็ม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแต้ม แต้มแต้มเท่าไร มันไม่ได้กินแต้มไอ้แต้มเท่าไหร่วะ ฮะ เออเจ็ดต่อเก้าเอาละครับผู้ชมก็อยากฟังแต้มเว้ยเฮ้ยเอาละเอไปแล้วอ้นมาอีกแล้วเอไปปักเข้าไปอ้นเอ้ยเออีกแล้วครับอ้นมาเอเฮ้ย เอาละอ้นเอาละเอโอ้จะอ้นจะเอเลยเฮ้ย โอ้ ลูกดี แน่จักเอจักอ้นละไม่รู้เลยตอนนี้ โอ้ ปอกเดียวนี่อะไรคือกันรู้ ไอ้ ไอ้นั่นก็อ้นไอ้นี่ก็เอเอาละภาคพิษภาคถูกหรอกูมึงเลี้ยมัน อะไรเอาเฮ้ยเสือบีแล้วเกินว่าไงจะอ้นเฮ้ยอ้นมาเอไปอีกแล้วอ้นอีกแล้วเออีกแล้วครับท่านโอ้ยอ้นอีกแล้วเออีกแล้วอ้นอีกแล้วเอาเออีกแล้วโอ้ยอ้นอีกแล้วเอาเออีกแล้วครับอ้น เอโอ้โห ตายเป็นตายแบบนี้ใจสู้จริงๆครับพี่เอว่ากันไปครับผม เอฟ ซี ฟุกละเอียด เอฟ ซี เอฟ ซี คนไม่ได้มาจะ เอฟ ซี ทำไมครับผมต้อง เอฟ ซี คนที่มาเนี่ยครับนี่ เอฟ ซี เอร้อยเอ็ดนี่ครับคนที่มานี่แบบนี้ดีกว่าครับผมเชื่อผม โอ้ สิบต่อเจ็ดครับผมเจ้าอ้นเจ้าเอเจ้าอ้นเจ้าเอ เจ้าอ้นเจ้าเอเจ้าเจ้าอ้นเจ้าเอเอาเจ้าอ้นอีกเอาเจ้าเออีกเอาเอาเจ้าอ้นอีกเจ้าเออีกเอาเอาโอ้ แม่ แมตช์เปิดสนามคนหลายครับครับผมถูกต้องครับผมสู้คู่ต่อไปใครครับคู่ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นซุปเปอร์แม็กครับผม โอ้กระดานล่างนะครับถูกต้องครับผมกระดานล่างครับผม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไปใครขอโทษจริงๆครับ ภาคไม่ทันครับเจ้าเอไปเจ้าอ้นมาอีกแล้วครับเจ้าเอออก ลูกนี้ออกครับผม โอ้โหกระดานนี่ถือว่า โอ้โหถือว่าเหนื่อยครับผมเจ้าเอก็เหนื่อยครับผม โอ้ คู่ต่อไปซุปเปอร์แม็กครับผมเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับผมเจ้าเอา ตีมาเจ้าอ้นมาอีกแล้วครับเอาเจ้าเอไปอีกแล้วเจ้าอ้นโอ้มาอีกแล้วเว้ยเจ้าเอไปไปอีกเอ้ยเอาละหมดแรงละเอาอ้นกับเอไว้เฮ้ยเอเอาอ้นเออเอาเอไปอ้น ปักเข้าไปเอเออเอามึงกูเอาไปหมดแรงนะมึงเอเอ้ยเอากระดานเอ้ยเอไปแล้วโดนโดนโดนโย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 เอ้ยไปแล้วหยอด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 โอ้โห ยอดไม่ข้ามครับโอ้ ไม่รู้เอก็อ้นเลยกูมึง ไม่รู้เอหรืออ้นเลยเว้ย เรียกหนึ่งหกหกเก้ารอเลยครับผม ไล่ต่อไหมครับผมไล่ไล่ไล่ครับผมไล่ครับ ยโสโคราชเตะตอนยังครับผมยโสโคราชยังไม่เตะครับผม อีกสามคู่เอครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม โอ้เหลี่ยมนี้ เอปอกเดียวกับทางด้านของกระดานปอกเดียวนี่ก็ถือว่ามันครับผม มันคนภาคครับ <laughs> มันต้องมีเบิร์ดบอย <laughs> เอฟ ซี ร้อยเอ็ดถูกต้องครับผมป๋าต้อง เอฟ ซี คนที่มาเท่านั้นครับผมอย่าไป เอฟ ซี คนที่ไม่มาครับผม <laughs> สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ กระดานปอกเดียว อ้นร้อยเอ็ดไอเอร้อยโอ้ แม่ ลูกเดียวเกมครับผมกระดานครับ แต้มเดียวเกมครับผม ครับผมครับผม ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอโทษครับผมเอาแล้วครับยอดโอ้โห เจ้าเอครับผม รู้จักโบ้น้องคงไหมครับว่ากันไปครับผม ผมมาติดตามแสนยโสครับผมขอบคุณครับ ได้รับชมแน่นอนครับผมเจ้าเอเจ้าเอโอ้โห เอาแล้วครับเจ้าเอนี่สงสัยเก่งแต้มสุดท้ายครับเจ้าเอ แหมเอแข็งแรงแต่แผลนี้เอสู้ยากก็ว่ากันไปนะครับผม ให้กำลังใจนะครับผมนักเตะครับผม เจ้าเอร้อยเอ็ด ปอกเดียวครับผม เอาละครับ เอาละครับแปดต่อสิบสองครับผมเจ้าเอจะปล่อยของหรือเปล่าครับ <laughs> เจ้าเอเจ้าเออาจจะมีงูอยู่ในกระเป๋าปล่อยของแล้วครับเจ้าเอเอาเจ้าอ้นมาเจ้าเอไปแล้วครับโอ้หยอดหยอดหยอดเจ้าเอเอ้ยไปเอ้ยตักเข้าไปเฮ้ยยังอยู่อย่าเพิ่งดีใจเฮ้ยตักเข้าไปเออยังอยู่อย่าเพิ่งดีใจยังอยู่อย่าเพิ่งดีใจเอาแล้วเอ้ยเอามึงเอาเข้าไปที่นี่เอา เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีกเอาเฮ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอายังอยู่อย่าบ้า <laughs> โอ้ยหามึงเอ้ย โอ้เหลี่ยมนี่ <laughs> พี่เสกเจ้าเสกไม่มาครับผมเอสู้ๆครับผมปางงัด
เสร็จเข้าโรงพยาบาล
โอ้ยขอบคุณครับผมหาแผลรอ <laughs> จัดไปครับผมถ้าอยากจะมาต้องหาแผลมาครับผม เก้าต่อสิบสองครับผมเจ้าเอปล่อยของหรือเปล่าครับเจ้าเอเจ้าอ้น เอาโห เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมเจ้าเอร้อยเอ็ดนักสู้พันข้าวเหนียว สู้สู้เอาโหขอบคุณครับผมเอสู้สู้ว่ากันไปครับผม เจ้าอ้นป๊อกเดียวครับผมกระดานนะครับผมส่วนทางด้านเจ้าเอนี่ก็ป๊อกเดียวครับผม เอาแล้วครับ <coughs> เอาแล้วครับเจ้าอันอันเฉียดเอาเออ โอ้โหเอาแล้วครับ แอดภาคมันมากจัดไปครับผมเกมเท่าไหร่ครับผมเกมลูกเดียวเกมครับเอาว่าไงเจ้าเอเอา เอาแล้วครับเสี่ยโบยาโสมีในการเตะบอลครับ มีครับผมวันนี้ครับผมเตะแน่นอนครับโอ้โหเกมสิบสามครับผมตอนนี้แต่ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ เอาแล้วครับอย่าเพิ่งหนีไปนะครับเยี่ยวแตกขี้แตกโอ้โห แม่ <laughs> เจ้าเอนี่เสียใจครับผมลูกนี้เสือกไม่ข้ามครับ คู่ต่อไปซุปเปอร์แม็กครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม โอ้มันจริงๆครับผมกระดานป๊อกเดียวครับผม โอ้ สนุกจริงๆครับผมนี่ เอาละครับอย่าเพิ่งหนีไปนะครับผมสิบสองต่อสิบเอ็ดเจ้าอ้นเสิร์ฟมาเจ้าเอไปแล้วเจ้าอ้นว่าไงโอ้โห เอาละครับเอาละครับ กระดานหนึ่งราคาครับแอดครับผมว่ากันไปครับผมใครดึงไม่ดึงไม่รู้นะครับผมตอนนี้ ชอบฝั่งไหนเชียร์ฝั่งนั้นครับผม <laughs> แม็กเตะแผ่ไหนเสิร์ฟฟรีครับฟรีครับผม สิบเอ็ดต่อสิบเอ้าเจ้าอ้นมาเจ้าเอโอ้โหเว้ย ลูกนี้ครับแม่กองเชียร์ไปหลอกเจ้าเอครับผม <laughs> โอ้ยผากไม่ทันแล้วครับ แม่ยิ่งกว่าแข่งเรืออีกนี่นี่ สิบสองต่อสิบเอ็ดเจ้าอ้นครับเจ้าอ้นเสือมาเจ้าเอไปเอ้ยลงไม่ลงโอ้โห เกม โอ้โหเรียกบ้านใต้ครับผมทางด้านเจ้าอ้นกระดานนะครับผมจากโคราชนะครับผมคว้าชัยนะครับผม คว้าเงินรางวัลสองหมื่นบาทครับผมพร้อมขานอกขานอกก็ประมาณหมื่นกว่าบาทครับผม นะครับก็ คว้าเงินรางวัลประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับผมสำหรับเจ้าอ้น <coughs> ไม้กระดานนะครับผมจากโคราช นะครับผมก็ถือว่าถือว่ามันครับผมคู่ต่อไปนะครับซุปเปอร์แม็กนะครับผมจะลงมาวอร์มนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับผมสำหรับเหลี่ยมต่อไปยังไงเดี๋ยวผมขอ ผมขอ ตัดคลิปแป๊บนึงครับผมเพื่อที่จะให้เจ้าแม็กวอร์มนะครับผมเจ้าแม็กเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับผม ครับผมขอบคุณครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมอีกสักครู่ประมาณสิบนาทีครับผมผมจะมาไลฟ์สดนะครับให้ชมซุปเปอร์แม็กนะครับผมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ